ซีอุย แค่ได้ยินชื่อนี้ หลายคนคงนึกถึงเรื่องเล่าสยองขวัญในวัยเด็กใช่ไหมครับ ภาพของปีศาจร้ายที่คอยจับเด็กไปควักตับ เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เอาไว้ขู่ให้เรากลัว แต่ว่าเบื้องหลังตำนานที่น่าขนลุกนี้เนี่ย มันคือเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่มีความซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยได้ยินมาเยอะเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพจำนี้กันเลย ภาพถ่ายแค่ภาพเดียวที่ถูกตีความ แล้วก็นำเสนอโดยสื่อในยุคนั้นนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า สื่อมีพลังในการสร้างภาพปีศาจขึ้นมาได้ขนาดไหน คือภาพที่เขาแค่กำลังหาวเนี่ย ถูกทำให้ดูเหมือนการแยกเขี้ยวของอสูรร้าย และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่ภาพลักษณ์ซึ่งถูกสร้างขึ้น กับความเป็นจริงอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลย ในการเจาะลึกเรื่องราวครั้งนี้ เราจะลองมาสำรวจข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานกันนะครับ ชวนทุกคนมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยได้ยินมาตลอด ว่าสรุปแล้วเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมจริง ๆ หรือว่าเขาเป็นแค่เหยื่อของสังคม และกระบวนการยุติธรรมที่อาจจะผิดพลาดกันแน่ ก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวฉบับทางการกันก่อนนะครับ เรื่องราวที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศในยุคทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวา ตามบันทึกของทางการนะครับ ซีอุยถูกกล่าวหาว่าก่อคดีฆาตกรรมเด็กถึง เจ็ด ราย ในช่วงเวลาแค่ ห้า ปี คือระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นใน สี่ จังหวัดแตกต่างกันไปเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความสะเทือนขวัญไปทั่วทั้งประเทศในตอนนั้น แล้วเรื่องทั้งหมดก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ จุดที่นำไปสู่การจับกลุ่มตัวเขา นั่นก็คือคดีสุดท้ายที่จังหวัดระยอง ซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นหลักฐานที่มัดตัวเขาแบบดิ้นไม่หลุดเลย เหตุการณ์ที่ระยองนี้มันดูเหมือนจะชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือซีอุยถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยกำลังจะเผาทำลายหลักฐานอยู่แล้ว พ่อของเหยื่อก็มาเห็นพอดี แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือตำรวจไปเจอหัวใจกับตับสดๆอยู่ในครัวของเขาอีก ทุกอย่างมันดูเหมือนจะปิดคดีได้แบบง่ายๆ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่า นี่แหละคือฆาตกรตัวจริง แต่จากจุดที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะชัดเจนแล้วนี่แหละครับ ที่เราจะเริ่มเห็นรอยร้าวของเรื่องราวทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามาเจาะลึกที่คำสารภาพของซีอุย ซึ่งมันเต็มไปด้วยข้อขัดแย้งแบบ ไม่น่าเชื่อเลยครับ คือหลังจากที่เขาโดนจับที่ระยองเนี่ยซีอุยก็สารภาพขึ้นมาครับว่าเคยก่อเหตุฆ่าเด็กผู้หญิงอายุ ห้า ขวบ แถวสถานีรถไฟจิตรลดาในกรุงเทพเมื่อ สาม ปีก่อน แล้วเขาให้การแบบละเอียดมากนะคะ ถึงขั้นบอกว่าเอาหัวใจกับตับไปต้มในกาต้มน้ำแล้วก็กินจนหมดเลย แต่ทีนี้ลองดูข้อมูลในสไลด์นี้เปรียบเทียบกันนะครับ พอเราเอาคำสารภาพของเขามาเทียบกับหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุจริง ๆ โอ้โห มันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ เขาบอกว่าเอาหัวใจกับตับไปกิน แต่รายงานชันสูตรบอกว่าอวัยวะพวกนั้นยังอยู่กับศพครบเลย ส่วนที่หายไปคืออวัยวะเพศต่างหาก แล้วจุดที่เขาอ้างว่าลงมือฆ่า ก็ไม่ตรงกับร่องรอยเลือดที่บอกว่าศพถูกย้ายมาจากที่อื่นอีก แล้วรูปแบบที่น่าสงสัยมากๆนี้ก็เกิดขึ้นอีกครับ เขายังสารภาพในคดีฆาตกรรมอีกคดีที่นครปฐม ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันคล้ายกับคดีที่กรุงเทพอย่างน่าประหลาดเลย โดยเฉพาะไอ้เรื่องต้มในกาเนี่ยก็กลับมาอีกแล้วครับ แล้วมันก็เป็นภาพเดิมซ้ำอีกครั้งครับ เขาให้การว่าเอาหัวใจกับตับไปกิน แต่ข้อเท็จจริงคือ หัวใจกับลำไส้ถูกพบกองอยู่ข้างๆศพไม่ได้หายไปไหนเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลักฐานอย่างเกียร์ไม้กับไฟฉายที่เจอในที่เกิดเหตุ ตอนแรกเขาปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่ใช่ของเขา แต่พอโดนสอบไปสอบมากลับยอมรับว่าเป็นคนทิ้งไว้เองซะงั้น คือข้อขัดแย้งพวกนี้มันชี้ให้เห็นชัดเลยค่ะว่าคำสารภาพของเขามันไม่น่าเชื่อถือเลย เรื่องมันยังซับซ้อนไปกว่านั้นอีกครับ เพราะมันยังมีอีก สี่ คดีฆาตกรรมที่เขาสารภาพ ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเราก็จะเห็นรูปแบบของคำให้การที่มันเชื่อถือได้แบบเดิมๆเป๊ะๆเลยครับ แต่ละคดีที่เขาสารภาพในประจวบเนี่ยยิ่งทำให้เราต้องตั้งคำถามมากขึ้นไปอีก คือมันมีตั้งแต่สารภาพว่าฆ่าเด็กผู้หญิง แต่ความจริงคือเด็กคนนั้นรอดชีวิตอ้าวแล้วก็มีคดีที่สารภาพว่าฆ่าแล้วกินอวัยวะ แต่กลับไม่มีหลักฐานอื่นมายืนยันคำพูดของเขาสักชิ้นเดียว บางคดีก็มีเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเข้ามาเกี่ยว ซึ่งมันไม่ตรงกับพฤติกรรมในคดีอื่น ๆ เลย หรือแม้แต่วิธีการฆ่าในคดีสุดท้าย ก็ยังแตกต่างจากคดีอื่น โดยสิ้นเชิง คือคำสารภาพมันสเปะสปะไปหมดเลยครับ มาถึงตรงนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมคำสารภาพของเขาถึงได้เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดขนาดนี้คำตอบอาจจะอยู่ในบรรยากาศและบริบทของการสอบสวนในยุคนั้นครับ ซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็ได้ เก้าสิบหก เก้าสิบหก ชั่วโมงครับ นี่คือระยะเวลาที่ซีอุยถูกสอบสวนอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หยุดพัก ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนคำให้การ จากที่ปฏิเสธทุกอย่าง มาเป็นการรับสารภาพในคดีฆาตกรรมหลายคดี สี่ วัน สี่ คืนเต็มๆ ลองนึกภาพแรงกดดันมหาศาลที่เขาต้องเจอในตอนนั้นดูสิครับ และนี่คืออีกจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของกำแพงทางภาษา ซีอุยเป็นผู้อพยพชาวจีนนะครับ เขาพูดฟังภาษาไทยไม่ค่อยได้ นี่คือคำที่อยู่ในบันทึกเลย แปลว่าการสื่อสารทั้งหมด ไม่ว่าจะกับตำรวจหรือในชั้นศาลต้องผ่านล่ามแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมันหมายความว่าเขาไม่มีทางที่จะเข้าใจหรือถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองได้ อย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน วลีสั้นๆ ประโยคนี้ จำเลยไม่ถาม มันปรากฏซ้ำๆอยู่ในเอกสารของศาลครับ มันสะท้อนภาพได้ทรงพลังมากเลยว่า เขาไม่มีส่วนร่วมหรืออาจจะไม่มีความสามารถที่จะปกป้องตัวเองในระหว่างการพิจารณาคดีได้เลย เหมือนเป็นแค่ผู้รับฟังและยอมรับคำตัดสินเท่านั้น แล้วที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือแม้แต่หลักฐานที่ดูเหมือนจะมัดตัวเขาได้แน่นที่สุดในคดีที่ระยอง ก็ยังถูกตั้งคำถามในชั้นศาลซะเอง คือคำให้การของแพทย์เนี่ย เปลี่ยนจากที่เคยยืนยันว่าเป็นอวัยวะของมนุษย์จริง กลายเป็นแค่คล้ายกับตับหัวใจของมนุษย์ แค่คำว่าคล้ายคำเดียว ความน่าเชื่อถือของหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดในคดีนี้ ก็สั่นคลอนไปเลยทันที และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้นำมาสู่บทสรุปสุดท้าย ทั้งในกระบวนการยุติธรรม และชะตากรรมของซีอุย หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว นี่คือบทสรุปชีวิตของเขานะครับ จากการจับกุมสู่การประหารชีวิต และเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะร่างของเขาถูกนำไปจัดแสดงในฐานะอสุรกาย ต่อไปอีกนานถึง หกสิบ ปี ก่อนที่จะได้รับการฌาปนกิจในที่สุด แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือศาลตัดสินว่าเขามีความผิดและต้องโทษประหารจากคดีที่ระยอง เพียงคดีเดียวเท่านั้นนะครับ แต่อีก หก คดีที่เหลือ ดูเหมือนว่าสังคมและสื่อได้ตัดสินเขาไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องรอคำพิพากษาจากศาลเลย สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของซีอุยมันจึงไม่ใช่แค่ตำนานสยองขวัญนะครับ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนสังคม และทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดว่า ในการตัดสินใครสักคน เรากำลังใช้ความจริง หรือเรากำลังใช้แค่เรื่องเล่าที่เราอยากจะเชื่อกันแน่ บางทีเรื่องเล่าที่เราเชื่อ อาจจะน่ากลัวกว่าความจริงเสียอีก